มา สวัสดีครับนะ <coughs> มาต่อกันกับดราม่าใน TikTok นิดหน่อยกับ <coughs> เรื่อง IMZ กับ Antares DC ในเรื่องการเปรียบเทียบระบบหน่วงนะครับผมไม่รู้ว่านานาได้เห็นดราม่ากันหรือเปล่าแต่ผมจะบอกว่า นานาหลายท่านก็น่ารักครับที่เข้าใจในการ ทำคลิปเปรียบเทียบส่วน นานาหลายๆท่านที่ <coughs> ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะ <coughs> ผมอยากเปรียบเทียบให้เห็นว่าหน่วงที่พร้อมทำงานทันทีกับหน่วงที่ต้องรอถึงจุดจุดหนึ่งถึงจะทำงานมันแตกต่างกันขนาดไหนแค่นั้น แล้วก็บอกว่า ต้องยอมรับว่าหน่วง IMZ เขาดีกว่าเขาสุดกว่าจริงๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงที่เราต้องยอมรับครับ ผมเป็นติ่งอาบูผมบอกตรงเลยผมมิจฉาทั้งคู่ ว่าทำไมอาบูผมแม่งไม่ทำระบบไฟฟ้าอะไรแบบนี้บ้างจังเลย เขาโชว์เทคโนโลยีกันจัดเต็ม อาบูแม่งโชว์หน้าเบี้ยว เฟี้ยวจริงๆไปครับ <coughs> ก็คลิปนี้บอกไว้ก่อนนะครับก็นานาที่ใช้ชิมาโน่นิสัยน่ารักเยอะแยะครับที่รู้จักกันหรือว่าอะไร ทำใจครับไม่มีใครดีไม่มีใครด้อยกว่ากันหรอกครับเปรียบเทียบกันให้ดูในแง่ของเทคโนโลยีที่มันเป็น flagship ทั้งคู่ผมต้องถามนานาว่าถ้าณเวลาเนี้ย น้ามองว่าอะไรคือ flagship ของ Shimano ครับก็ต้อง Antares DC หรือ Exsence DC ที่เป็นตัวบนสุดฝั่ง Daiwa ก็ต้อง IMZ ครับ รู้ครับว่ามันไม่มีขายในไทยแต่เรามองกันที่วงกว้างครับตลาดโลก แล้วก็มองกันที่แหล่งกำเนิดอุปกรณ์ตกปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่หนึ่งก็คือที่ญี่ปุ่น มาไปดูกันครับ อ๋อคลิปนี้บอกไว้ก่อนครับว่าถ้าน้าท่านไหนเป็นผู้ถือหุ้น Shimano หรือว่าอะไรก็ข้ามได้เลยครับถ้าคิดว่าทนดูคลิปต่อไม่ได้สงสัยนะเต้นแม่งมาขยี้ต่อใน YouTube แน่ ไม่ใช่เลยครับแต่ถ้าทำใจได้เปิดใจให้กว้างมานั่งคุยกันครับนะมันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะในแง่ของคำว่าเทคโนโลยีรอกที่มันควรจะพัฒนาไปถึงจุดจุดไหนแล้วณวันนี้ ไปครับ ผมบอกกันนะถ้าน้าไม่ข้ามไปเรามาคุยกันต่อ แพคเกจจิ้งเหมือนกันทั้งคู่ครับกล่องกระดาษ ว่ากันตรงๆก็คือระดับตัวท็อปนะทำแพคเกจจิ้งให้มันสวยขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือยกเปรียบเทียบนะครับ อ๋อลืมบอกไปทุกความคิดเห็นทุก คำพูดที่ออกไปเป็น ความคิดเห็นส่วนบุคคลล้วนๆผู้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาช่องนี้เป็นติ่งอาบูครับ อยากให้ดู packaging ของ Abu นะลองย้อนไปดูก็ได้ครับว่า packaging Abu ตอนนี้ทำมาแบบ สมกับคำว่ารอกที่เป็น flagship ก็เข้าใจนะว่า ลดโลกร้อนลดทรัพยากร ก็จัดว่าอ่ะโอเคครับเหมือนกัน Shimano ภายในกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นปกติอยู่แล้วของ Antares ที่ทุกๆตัวทุกๆ body จะต้องได้ถุง ผมอะพูดตรงๆเลยนะ ผมเป็นติ่ง DC มาตั้งแต่ DC Antares ตัวแรก DC 7 แล้วก็มา DC 7 LV แล้วก็มา DC 16 DC 21 แล้วก็เนี่ย DC 23 ซื้อใช้หมดทุกตัวครับ พูดได้เลย ไม่มีใครมาซื้อให้ครับอ๋อมีครับคนซื้อให้คุณภรรยา ต้องขอบคุณคุณภรรยาที่เป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวในการซื้อรอกแต่ละตัวมารีวิว ภายในเหมือนกันครับ คู่มือไดอะแกรม ใบรับประกัน หิ้วมาจากญี่ปุ่นทั้งคู่ IMZ นี่ยังไงก็ต้องญี่ปุ่นครับ หรือว่าสั่งพ่อค้าหิ้ว ภายใน IMZ ก็จะมีถุงให้เหมือนกันครับ แต่ถุงนี่อยู่ที่ตัวรอกอยู่แล้ว ซึ่งแพ็กเกจข้างในก็นะก็เคยเห็นกันแล้ว สายชาร์จตอนนี้ทั้งคู่ เปลี่ยนแขนแต่งเป็นที่เรียบร้อยอยู่แล้ว เพราะว่า จะได้ไม่น้อยหน้ากัน ไม่มีตัวไหนที่ ได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องน้ำหนักแขน ยังไงล่ะ ไปดูที่พระเอกของงานกันก่อนเลย อันนี้ถุงชิมาโน่ผมซื้อแยกมานะ เพราะว่าซองที่เขาให้อะผมว่า มันโอเคนะครับ สวยหรูแต่เวลาเราอยากจะเก็บรอกอ่ะก็ใส่ได้แต่คือผมจะใส่แบบนี้ชอบแบบนี้มากกว่า ประกบคันเอาถุงหุ้ม แล้วก็ใส่รถไปรอกไม่เป็นรอยดีครับ มาว่ากันที่เรื่องรูปร่างแล้วก็สีสันก่อน อันนี้ให้นัทตัดสินใจคิดกันเองครับ เพราะว่ามันคือ flagship ทั้งคู่สุดทั้งคู่แล้วรอบนี้ผมบอกเลยว่า DC ทำสีออกมาสวย สวยจริงๆ โครมเงาเงาดำๆมันประกบกับรอกง่ายครับ เอ๊ะประกบกับคันง่าย ประกบกับคันโทนสีไหนก็ได้ แล้วคันเบ็ดส่วนมากอ่ะก็จะโทนออกสีดำอยู่แล้วเนื้อแบงค์ ซึ่งเอาไปใส่คันอะไรก็สวยครับ ส่วน IMZ เนี่ยมันเงา ผมพูดตรงๆนะบางทีเอาไปใช้ที่บ่อไพลอตเนี่ยแม่งแยงตาก็ต้องวางเปลี่ยนเอาตัวอื่นมาตี ถ้าแดดมันแรงๆ เวลาเยอะปลาเนี่ยมันแดงตาจริงครับ ไม่ใส่แว่นตานี่โคตรแสบตาเลย สเปครอก ฝั่งหนึ่ง ตัว IMZ อ่ะเขาทำมาแต่ รอบ 8 ส่วน Antares DC MD XG อ่ะเขาทำเป็นรอบ 7.4 กับ 7.8 ซึ่งถ้าเป็นรหัส XG จะเป็นรอบ 7.8 รหัส HG จะเป็นรอบ 7.4 ซึ่ง อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันต่างกันนิดเดียวทำไม XG ไม่กระโดดไปเป็นรอบ 8 แล้ว HG เป็นรอบ 7 ก็อาจจะเห็นความต่างบ้างแต่ก็ ต้องว่ากันที่การออกแบบแล้วก็การดีไซน์ของทางฝั่งของแต่ละค่ายครับไม่เหมือนกันรอบการใช้งานอ่ะต่างกันฝั่งหนึ่งรอบ 8 ฝั่งหนึ่งรอบ 7 ซึ่งมันเป็น 7 ที่แบบเฉียวเฉียวจะ 8 แล้วอ่ะตีเป็น 8 ยังได้เลย ลูกปืนกันน้ำเค็มทั้งคู่ 12 ลูกปืนทั้งคู่เลยฝั่งไดว่าก็ได้ 12 CRBB ฝั่ง DC ก็ได้ 12 SARB แขนเดิมๆ 90 ทั้งคู่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น SLP Work RCS 95 ทั้งคู่เพื่อลดน้ำหนักลงทำให้น้ำหนักรอกเนี่ยผมกล้าพูดว่าน่าจะไปเท่าเวทเดิมข้างกล่องซึ่งก็คือ IMZ เนี่ย 250 กรัม Antares DC เนี่ย 235 กรัม เบากว่า นั้นหลายท่านอาจจะกำลังคิดว่านาเต้นครับ200 กว่ากรัมแม่งไม่เบาเลยนะคือถ้าไม่ได้หวดทั้งวันน่ะ ผมว่ามันก็ถือใช้งานได้ปกติครับถ้าน้าตกปลามานานพอนะครับรอกยุคเก่าๆอ่ะแม่งหนักกว่านี้อีก270 280บางที300ด้วย ก็ยังตีกันได้เลยพอตอนนี้มารอก230 240นะตีกันไม่ไหวซะแล้ว <laughs> ไปชั่งน้ำหนักพิกัดขึ้นชกก่อนแต่ละฝ่ายครับ เซต0 240 กรัมเพราะความจุสายด้วย เซต0 250 กรัม มีสายเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่า แขน SLP Work ตัวฉลอง 10 ปีอาจจะเบากว่าหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะส่วนในเรื่องการจุสาย spool เนี่ยเปรียบกันไม่ได้ครับเพราะว่า ความจุความลึก spool แต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน spool Daiwa เป็น G1 Duralumin spool ฝั่ง Shimano เป็น MGL 3 spool ซึ่งเป็น spool ที่ถูกแบบออกมา ถูกออกแบบมาให้ตีเหยื่อดีขึ้นเบาขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้น หน้ากว้าง spool ต้องให้วัดให้ดูด้วยไหมมาไหนๆก็เอาเวอร์เนียออกมาแล้ว เอาแค่ตรงร่องขอบบ่านะครับ20 มิล หน้ากว้าง spool เท่ากัน 20 มิลกว่าๆส่วนตัวนี้ใหญ่ขึ้นจาก Antares ปี 21 2 มิลนะครับใหญ่ขึ้น 2 มิลจุสายเยอะขึ้น ก็ อาจจะคิดได้ครับว่าเฮ้ยนะ2 มิลเอง2 มิลเห็นผลนะครับขยับขึ้นมา 2 มิลเนี่ย ความจุสายเพิ่มขึ้นก็หลัก10กว่าเมตรเลยนะครับนะ ระบบหน่วงเนี่ยแหละครับที่เป็นดราม่าใน TikTok สุดๆจริงๆที่ผมไปทำคลิปเปรียบเทียบใน TikTok เนี่ยคืออยากให้เห็นว่าหน่วง IMZ เนี่ยมันพร้อมทำงานทันทีที่กด free spool ใช่ครับไม่เถียงเลยแม้แต่คำเดียวว่า IMZ ได้เปรียบที่มีแบตเตอรี่เป็นตัวจ่ายกำลังไฟ ให้ระบบหน่วงที่พร้อมทำงานตลอดฝั่ง Shimano ต้องรอจนรอบ spool หมุนได้ที่ถึงจุดหนึ่ง ตัวขดลวดทองแดงที่เป็นตัวสร้าง แม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าเป็นหน่วงไฟฟ้า digital control ของเขาเนี่ยครับถึงจะเริ่มทำงาน นะฟังชัดๆนะครับผมไม่ได้จะดราม่าใส่นะครับ ผมถามน้าแค่นี้ครับระบบหน่วงอ่ะน้าพอใจแค่ที่มันหยุดแค่ DC แค่นี้ใช่ไหมครับ Shimano มีเทคโนโลยีการสั่ง control การเปลี่ยนเกียร์จักรยานด้วยระบบบลูทูธ แล้วก็ setting ได้ในมือถือครับน้าไม่อยากให้เขาเอามาใส่ใน Antares DC หรอ ผมละโคตรอยากให้เอามาใส่มันจะเป็นสงครามรอกที่สนุกสนานสุดๆเลยนะ ในการแข่งกัน พัฒนาเทคโนโลยีระบบหน่วง แล้วก็มองว่ามันก็เป็น2ค่ายที่น่าจะแข่งกันที่สุดแล้วครับ Daiwa Shimano ค่ายใหญ่ทั้งคู่อาบูช่างมันครับตอนนี้มันกำลังยุ่งอยู่กับการทำหน้าเบี้ยวรอบหน้าอาจจะทำตูดเบี้ยวขึ้นมาอีกทีนึงซึ่ง ติ่งอาบูต้องทำใจครับ ในแง่ของระบบหน่วงการทำงานในแง่ของการทำงานนะครับลักษณะการทำงานคล้ายๆกันก็คือใช้ ไฟฟ้าเข้ามา หน่วง spool แล้วก็มีชิปควบคุมการทำงานส่วนตรงนี้ไดว่าได้เปรียบตรงที่ว่าแอป เขาสามารถ setting แยกได้ต่างหาก ในแง่ของการใช้งานนะครับใช้งานง่ายผมยกให้ Shimano ใส่สาย ขึ้นคันกดพร้อมใช้พร้อมหวด ปรับหน่วงเปลี่ยนโหมด เปิดฝา F Fluoro P PE N Nylon XB ก็เอาไว้หวดไกลครับเหมือนโหมด X ของปกติของ DC 21 แล้วก็มาเซตหน่วงนอกอีกทีหนึ่งซึ่งเป็น DC 4x8 ส่วนทางฝั่งไดว่าเนี่ย อาจจะต้องยุ่งยากนิดนึงในการเปลี่ยนโหมดก็ถ้าเปลี่ยนผ่านมือถือก็จะง่ายขึ้นครับแต่ก็ยังยุ่งยากอยู่ครับในแง่ของการใช้งานผมให้ Shimano ชนะเต็มๆครับง่ายกว่าใช้งานง่ายกว่าส่วนในเรื่องของความละเอียด ของหน่วงนะครับ ไดว่าละเอียดกว่าเพราะว่าเขาไปสามารถปรับจูนหน่วงปรับแรงดันของหน่วงได้อีกหน่วงที่ใช้ทุกวันนี้ผมตั้งไว้แค่ 50% แล้วก็มาเซตข้างนอกอีก8ระดับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในโหมดสาย PE ฝั่ง Shimano มีหน่วง4แบบ PE PE มีเหมือนกัน แล้วก็ Shimano ก็จะแยกไปเป็น ไนลอน กับ fluoro แล้วก็โหมด ตีไกลส่วนของทางฝั่งไดว่าเขาจะเป็น PE Standard Max Break แล้วก็ Long Cast ครับ 3-4 โหมดเหมือนกัน ส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมเซตระดับให้มันกลับขึ้นไปเท่าเดิมก่อนในโหมด Max Break อันนี้คือโหมด Long Cast ก็ไม่ต่างกันครับในแง่ของการปรับเซตระบบหน่วง Shimano ปรับตั้งง่ายกว่าครับไดว่าถามว่าปรับตั้งยากไหมจริงๆก็ไม่ได้ปรับตั้งยุ่งยากครับกด แล้วนะก็ไล่ระดับไปครับเหมือนกัน นะบางท่านอาจจะบอกว่านะครับเวลาตีชะโดจิบมันเสียเวลามากดไม่ได้ครับนะครับตั้งไว้เลยครับ หน่วงมันฉลาดจริงๆครับ นะแค่อยากตีไกลนะก็ลดระดับหน่วงลงมาให้น้อยหน่อยครับหรืออยากขวดแบบ ผมต้องการทำระยะนะชะโดขึ้นจิบข้างหน้าพิกัด2นาฬิกาที่120เมตร นะก็ตั้งไว้สุดเลยก็ได้ครับแล้วก็หวดเข้าไปครับ เหมือนกันครับ แค่นั้นเองครับ ในแง่ของการใช้งานจริง ในระยะการตีอันนี้พูดแบบไม่มีการอวยค่ายไหนทั้งสิ้นนะครับ ตีดีทั้งคู่ครับไกลทั้งคู่ไกลทั้งคู่จริงๆระยะไม่หนีกันมากมายถ้าไม่เชื่อก็ลอง search ดูใน YouTube ครับมีคนญี่ปุ่นฝรั่งทำ test ระยะไว้ให้ดูแล้วในบางระยะ IMZ ได้เปรียบกว่า ในบาง ลักษณะการใช้งานAntares DC ได้เปรียบกว่า ว่ากันด้วยเรื่องครอบคลุมเหยื่อ อ่ะ มาคุยกันเรื่อง ครอบคลุมน้ำหนักเหยื่อของในแง่ชิป ทางฝั่ง Shimano ก่อนนะครับ ผมกลับไป PE ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกตกปลาแล้วลืม ครอบคลุมน้ำหนักเหยื่อเนี่ย Shimano AR DC MDXG ตัวปี 2023 ตัวนี้ จูนชิปมาใหม่ ให้รองรับเหยื่อหนักแล้วก็คุมฟู่ดีขึ้นครับอันนี้พูดตรงๆนะครับคุมฟู่ดีขึ้นจริงนานาที่ใช้ ARDC อยู่ทุกคนถ้าว่ากันตรงๆครับ ผมกล้าพูดว่ามันอั้นปลายผมก็ใช้ 21 มา มันอั้นปลายจริงๆมันไม่ไหล จริงไหมครับลองแบบคุยกันเรื่องจริงๆครับ มันไม่ไหลจริงครับ แต่ตัวเนี้ย มันหมดปัญหาเรื่องการตีแล้วเหยื่อไม่ไหล มันพุ่งจริงๆพุ่งจนรู้สึกว่าบางทีก็ต้องเอานิ้วโป้งลาสปูลให้มันหยุด ไม่งั้นเดี๋ยวมันอ้วก ก็ต้องคุยกันตรงๆครับว่าบางทีมันอ้วกได้ IMZ อ้วกได้ไหมอันนี้ว่ากันตรงๆมีอ้วกเป็นบางทีครับถ้าตีแล้วสะดุดไกด์ กับ ลงเหยื่อเหยื่อลงน้ำแล้วหน่วงทำงานไม่ทันมีครับหน่วงทำงานไม่ทัน อ๋อที่มีใน TikTok นะบางท่านบอกว่าผมรำคาญครับเสียงกุ้ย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 ร้องอยู่ได้ร้องดังตลอดผมชอบเสียงหวานๆมากกว่าไม่เถียงครับ DC เสียงดังหวานครับวีดยาวๆคือหน่วงทำงานตลอด IMZ หน่วงเขาจะทำงานจริงๆก็ต่อเมื่อเวลาที่ เหยื่อตกน้ำแล้วสายกระตุก สายกำลัง spool กำลังจะเกิดอาการ black rust หรือที่เราเรียกกันว่ารังนกเขาจะทำงานทันทีจิ๊ดๆแค่2ทีครับแล้วก็จบด้วยเสียงปิ๊ดปิ๊ด connect กับแอป เพื่อ record ระยะที่น้าตีไว้ในวันนั้นแต่ละวันแต่ละวัน มา ว่ากันด้วยเรื่องสเปคต่อ กำลังเบรก ฝั่ง Antares DC MD ด้วยรหัส MD ที่เป็น Monster Drive เนี่ย กำลังเบรกเขามาอยู่ที่ Max Drag อยู่ที่6กิโลครับส่วน IMZ เนี่ย Max Drag อยู่ที่7กิโลเรื่องกำลังเบรกก็ต้องอันนี้พูดตรงๆนะครับต้องยอมรับว่าต้องยกให้ IMZ ครับเบรกแน่นจริงๆแน่นถามว่า6กิโลเพียงพอไหมเพียงพอครับ ช่อนชะโดกระพงเทพาได้หมดแต่มันก็มีหลายๆบ้างอันนี้พูดตรงๆนะมีหลายๆบ้างเพราะว่าผ้าเบรกที่ได้มาใน Antares DC ตัวนี้เป็นแบบประเก็นคาร์บอนเหมือน CQ ถ้าน้ามีรอก CQ ตัวใหม่ๆอยู่ลองเปิดดูครับผ้าเบรกมันจะเป็นแผ่นคล้ายๆลักษณะแผ่นประเก็นจะเป็นคาร์บอนอัด ซึ่ง ผมก็งงนะ Shimano มีตัวผ้าเบรก cross คาร์บอนที่เป็นคาร์บอนถักตัวท็อปน่ะซึ่งสามารถ เอามาใส่ในตัวนี้ได้ก็เข้าใจครับในแง่เทคนิคอาจจะ save body save เฟือง save แกน spool แต่มันสามารถออกแบบหน้าสัมผัสให้มันเล็กลงได้ครับ เพื่อลดแรงเบรกก็อันนี้ก็ต้องดูครับว่าเขาจะใส่ ผ้าเบรกแบบนี้กลับมาอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่ซึ่งผมมองผมส่วนตัวนะส่วนตัวผมชอบผ้าเบรกสไตล์แบบนั้นมากกว่ามันหนึบ จริงครับแต่ถ้าจาระบีแห้งเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องครับเหมือนกันครับในผ้าเบรกประเก็นคาร์บอนถ้าจาระบีแห้ง ก็เป็นเรื่องพอกันครับ ส่วน IMZ ผ้าเบรกข้างล่างเป็นสไตล์คาร์บอนถัก แล้วก็4แผ่นบนเป็นคาร์บอนเหมือนกันหมดเลยได้ผ้าเบรก4แผ่นผ้าเบรก2แผ่น อันนี้ก็ต้องว่ากันตามนี้ครับเรื่องกำลังเบรกน้อยกว่า ส่วน เทคโนโลยีที่อัดมาในรอกคล้ายกันทั้งคู่ครับ ได้ว่ามี Hyperdrive Double Support ที่เป็นลูกปืนประคองแกนเฟือง pinion 2ตัว ซ้ายขวา Shimano มีระบบที่เรียกว่า X-Shift เป็นลูกปืนประคองแกน pinion เหมือนกัน2ตัวซ้ายขวา ระบบเฟืองการหมุนแขน ได้ว่าได้เป็น Hyperdrive Rigid Gear ครับส่วน Shimano ก็รู้ๆกันอยู่ครับ Micro Module ซึ่งเป็นเฟืองฟันหน้าละเอียด แล้วก็เป็นเฟืองทองเหลือง ให้สัมผัสหมุนที่มันนุ่มมืออยู่แล้วครับ Shimano ตัวไหนที่ไม่มี micro module ผมว่ามันหมุนนุ่มมือไม่เท่าตัวที่มี micro module นะอันนี้ว่ากันตรงๆตัวมี micro module เนี่ยมันหมุนนุ่มมือ อันนี้เสียงสายนะครับ ส่วน Daiwa เนี่ย Hyperdrive Rigigear ตัวใหม่ของเขาเนี่ย ก็หมุนนุ่มมือไม่แพ้กันครับนะกินกันไม่ลงเอาจริงๆนะครับกินกันไม่ลง นะที่เป็นฝั่งสาวกชีก็จะบอกว่านะครับ micro module มันนุ่มจริงนะครับ ไม่เถียงครับมันนุ่มจริงๆแต่ Hyperdrive ของ Daiwa ที่เป็นตัวใหม่ๆเนี่ย มันก็นุ่มจริงๆครับ ถ้ามีเวลาว่างลองมาเจอที่บ่อครับเดี๋ยวผมให้ลองหมุนเปรียบเทียบกัน ก็แล้วก็แบบลองหมุนดูนะจะได้รู้ว่ามันไม่ต่างกันมากจริงๆ เพราะว่า จะ micro module จะ Hyperdrive Rigigear เนี่ย พอกันเลยครับนุ่มมือเหมือนกัน smooth มือมากขึ้นแล้วก็เป็นรอบสูงที่เอามาตีเหยื่อ ใต้น้ำที่ไม่ใช่ปลั๊กดำลึกนะครับยังหมุนนุ่มมืออยู่ทั้งคู่อันนี้กินกันไม่ลง ในแง่อื่น ก็ ถามว่านะเต้นให้ใครชนะ ถ้าผมบอกไปมันจะดราม่าอีกไหมเนี่ย แล้วก็ที่ให้ชนะเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรเลยนะครับส่วนตัวนะครับถ้า ผมจะออกไปตกเล่นๆไปตกเล่นๆนะครับวันนี้ไปตกเล่นไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรผมก็จะหยิบชิมาโน่ออกไปครับ ไม่ต้องคิดมากง่ายๆขี้เกียจต่อเนื่อง connect กับแอป กด free spool ตีเลย ก็ถ้านาดูคลิปผมมาตลอดก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่ผมก็ไปบ่อผมไม่ได้ไปเข้าหมายธรรมชาติไม่ได้ไปเข้าเขื่อนผมไม่ต้องคิดหนักขนาดนั้นว่าวันนี้ผมจะต้องตีทำระยะแบบโอ้โหอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับปลาขึ้นที่2นาฬิกา3นาฬิกาขวา ลมมาหน่อยๆระยะ100เมตรต้องรีบหวดไม่ครับมันตีอยู่ใกล้ๆข้างๆบ่อนะครับเวลาเขาสาดเหยื่อหรือเวลาตีหาตัว ระยะเต็มที่อย่างมากก็40เมตร50เมตร หยิบไปใช้ง่ายกว่าครับเบาแต่ถ้าวันนั้นอยากเดินตีเล่นๆทั้งวันผมก็เลือกที่หยิบอาบูใช้ครับ อันนั้นเขาเบากว่าเยอะครับเขาเบากว่า2ตัวนี้เกือบ100กรัมเลยน้ำหนักเขาแค่140นิดๆ235 240 250หัวทั้งวันเมื่อยครับ ส่วน คะแนน ดวงรวมองค์รวมนะครับผมให้10เต็มทั้งคู่นะมันคือเรือธง มันคือ flagship แล้วก็อยากให้นะที่บางท่านถ้าตามมาดูจาก TikTok อยากให้เข้าใจนะครับผมเปรียบเทียบการทำงานให้ดูในลักษณะหน่วงที่พร้อมจะทำงานทันทีใช่อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า IMZ ได้เปรียบในเรื่องแบตเตอรี่ ใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่านะไม่อยากให้ระบบแบบนี้มันมีใน Shimano บ้างนะครับมันก็ยังร้องวีดได้เหมือนเดิมครับแค่เอาระบบการ Connect ผ่านแอปแล้วก็ระบบบลูทูธที่ Shimano มีเทคโนโลยีนี้อยู่ในกำมืออยู่แล้วเอามาพัฒนาใส่อ้อ อันนี้แถมให้นะครับทาง เว็บบอร์ดญี่ปุ่นเขามีข่าวลือกันอยู่ว่า Shimano กำลังซุ่มผลิตรอกอยู่ ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับ IMZ เลย Connect ผ่านมือถือ Setting ทุกอย่างผ่านมือถือ อันนี้จริงไม่จริงไม่แน่ใจนะครับเพราะอย่างที่บอกมันคือข่าวลือมันเป็นแค่ rumor ครับ แต่ถ้าทำออกมาจริงมันก็น่าสนครับมันเป็นการชนกันของเทคโนโลยี สองฝั่งยักษ์ใหญ่แห่งวงการตกปลา ซึ่งผมพูดตรงๆนะครับนะ เทคโนโลยีมันมาไกลมากแล้วครับ อะไรที่มันสุดกว่า IMZ เนี่ย มี KastKing ครับ เดี๋ยวเจอกันแน่กับ KastKing iReal 1 IFC ระบบหน่วงแทบจะเรียกว่าเหมือนก๊อป Shimano มาเลยครับ เป็นหน่วงขดแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ มีแต่นะครับ มีบลูทูธ connect กับมือถือ แล้วก็มีบลูทูธ connect กับแว่น บลูทูธ connect กับหูฟังได้ เอาไว้ฟังการทำงานของรอก เฮ้ยมันสุดเกิน มันสุดเกินจริงๆ แล้วรอกก็สามารถบอกว่าเราหมุนแขนด้วยความเร็วที่เท่าไหร่บ้าง หมุนแขนที่ระยะเท่าไหร่ เรากำลังหมุนแขนเนี่ยเหยื่อใกล้จะถึงเราหรือยัง สามารถฟังผ่านหูฟังบลูทูธได้ หรือดูผ่านสมาร์ทวอทช์หรือน้าจะยกมือถือขึ้นมาดูก็ได้ เนี่ยครับ เทคโนโลยีมันไปไกลจริงๆ ก็ดูอย่างคลิปซ้ายมือที่ผมขึ้นให้นะครับ นั่นนะครับ KastKing iReal 1 IFC ซึ่งตัวนี้มี2 body เป็นหน่วงแม่เหล็กธรรมดากับหน่วงแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ที่สำคัญคือเขา connect กับมือถือได้ทั้งคู่ ก็ตามนี้ครับ ถ้านะท่านไหนที่ ถือผมแซวนะครับ เป็นผู้ถือหุ้น Shimano อยู่ ดูยันจบคลิปก็จะเข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมต้องการจะเปรียบเทียบมันคืออะไร หน่วง ถ้าว่ากันตรงๆนะครับ หน่วงของ Shimano เม็ดลาของเขาอ่ะคือขีดสุดเหมือนกันครับนะ SVS TD อะไรของเขาเนี่ย หน่วงทำงานตลอดเวลานะครับ ผมพูดจริงๆ เม็ดลาบานออกทุกครั้งที่น้าดึงสาย น้าอาจจะบอกว่า เฮ้ย ดึงสายแบบนี้น้ามันทำให้ Shimano ดูแย่ มันไม่ได้ทำให้ Shimano ดูแย่เลยครับ น้ายิ่ง defend สิ่งที่น้ารักเท่าไหร่อ่ะ มันจะทำให้น้าที่สิ่งที่น้ารักอ่ะ มันไม่พัฒนาครับ อันนี้ผมพูดจริงๆ อยากให้เข้าใจ ส่วนคลิปนี้ก็มีอะไรสงสัยเพิ่มเติม หรือจะมีอะไรบอกเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับ เห็นปุ๊บผมไปตอบให้ปั๊บ ถ้าตอบช้าไปบ้างก็ขออภัยครับ แล้วก็หวังว่าคงจะไม่ดราม่ากันนะครับ จากที่ฟังหรือสิ่งที่ผมพูดมาก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะถ้าไหนเห็นต่างคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ผมไปตอบให้ ไม่มีอะไรมาต้องมานั่งซีเรียสครับนะ รักกันทุกค่ายครับ ตกปลาให้สนุกมันก็คือรอกมันก็คือเทคโนโลยีที่มันพัฒนามา แล้วมันก็คือเรือธงทั้งคู่ครับนะจะให้ผมจับ คูโรโด DC มาชนกับ IMZ นะยิ่งดราม่าใหญ่เลยครับ ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วมันก็เป็นระบบหน่วงเหมือนกันแต่เป็น IDC5 ส่วนตัวนี้คือระบบหน่วงที่ดีสุดของ Shimano ณเวลานี้ณเวลาปัจจุบันก็คือ DC 4x8 ที่จูนชิปมาใหม่ พูดตรงๆนะครับชิปใหม่เนี่ยจูนดีจริงๆนะที่ใช้ 21 อยู่ รอลุ้นนะครับว่าตัวแทนจำหน่ายในไทยจะเอาเข้ามาขายเมื่อไหร่แล้วก็จะเปิดมาที่ราคาขนาดไหนพูดจริงๆนะครับมันไม่อั้นแล้ว ถ้าน้าที่ตี AR อยู่แล้วรู้สึกว่ามันอั้นจริงๆเว้ยมันอั้นรอ 23 ครับคำว่าอั้นไม่มีแล้ว คลิปนี้ก็ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับส่วนนะท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆให้ด้วยครับมีอะไรอีกหลายอย่างมารีวิวให้นะดูอะไรที่มันเพิ่งออกใหม่อะไรที่มันกำลังเป็นกระแส จัดให้ได้เดี๋ยวจัดครับส่วนนะท่านไหนที่ขอคันมารอสักนิดครับนะคันรอรีวิวเยอะมากถ้านะสังเกตจากท่อนั้น หลายๆอันยังไม่ออกจากท่อเลยนะครับยังคาอยู่ในท่ออยู่ก็เดี๋ยวจะพยายามจัดหาเวลาให้ครับมีเวลาอีกประมาณ2เดือนก่อนที่ผมจะต้องกลับไปทำงานที่ญี่ปุ่นยาวๆแล้วน่าจะไม่มีเวลามานั่งทำคลิปอะไรแบบนี้มากมายเท่าไหร่ ทำได้อย่างมากก็แค่อาจจะพาไปเดินตกปลาใกล้ๆที่พักใกล้ๆบ้าน ว่ามันมีหมายปลาแบสไหมเดี๋ยวก็ต้องไปตามหาใหม่ครับส่วนคลิปนี้ IMZ บอกว่า หยุดแล้วหยุดได้แล้วหมดเวลา <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ